ตอนนี้ก็กำลังจะเตรียมเรือไป ห้วยสิงห์นะครับ อำเภอเชียงม่วนนะครับ อันนี้เรือของผมเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเอาเทรลเลอร์ใส่หลังรถแล้วนะครับตอนนี้เวลาประมาณตีห้ากว่า
ตรงเลย พอละพอละพอละหลดหางก่อนไงจมน้ำแล้วนะ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพวกเรานะครับ กะโหลกกะลา Fishing นะครับ เราวันนี้เรามาอยู่ที่อ่างห้วยสิงห์ อำเภอปงนะครับจังหวัดพะเยา มาดูเลยครับ รอบๆวันนี้เรามากันหลายหลากหลายคนมากนะครับวันนี้ นี่มีพี่นิดมานอนก่อนแล้วนะครับหนึ่ง
ผู้ดมอุดมการณ์
คืน นะครับ เราจะได้ปลาหรือเปล่าไปชมกันนะครับ
ไปกินยังเบาอ่ะเบาวะ
วันนี้ผมจะใช้ เอนเทเลสนะครับแล้วก็ คันนะครับเจ็ดฟุตหกนะครับ สิบยี่สิบห้าเวทนะครับจะได้ปลาหรือเปล่าไปดูกันนะครับติดตามชมแล้วครับ นี่
ตัวเขียว
เจ้าขวดแปดขวด
กี่แต้มแล้วครับโบ
หนึ่งครับ
นี่
ของจริงของจริง เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกสามตัวพอละ
นี่ ตอนนี้ครึ่งวันแล้วนะครับเราก็ยังไม่ได้ปลาเลย นี่เอ้ย ย้ายหมายกันครับผม ตึม
เดี๋ยวผมเป็นรูปเป็นร่างกันเฉยกันละ
I'm sorry sorry รุนแรงไปฮะหน่อย <laughs> ยังไงบ้างครับพี่วันนี้
ก็ เตาหันนะครับ นี่กับหอย
หอย
นี่กับหอยซีรีนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับพี่วันนี้ครึ่งวันแล้ววันครึ่งแล้ววันครึ่งแล้ว
แห้วได้สามคันแล้วครับ
วันนี้มาพบกับ นักตกปลาขี้เมานะครับ
มันที่คืนหมอไม่ได้คุยคุยไป
ใครอยากกินน้อยก็
นักนักตกปลาเหรอ
ขี้เมาตกปลา
ขี้เมาตกปลา
I want to do rock paper scissors for shot.
เออเว้ย
Rock paper scissors.
Rock
Rock paper
เออ scissors
โอ้ยไอ้รุดไอ้รุด
I want to win, you know?
เออ เออวันนี้ทำอะไรกินครับเชฟ
ย่างไส้ครับ เอานิดเหรอเอานิดนี่หมอมา
เอานี่ผมไหมครับ เรียนยาว
ถึงตึงคนตึงโทรศัพท์
หมูขึ้นฝั่งก่อนนะพี่เอาฝากอะไรไปไหมผมขึ้นฝั่งแล้วนะ
อันขี่ไปบอกเล่นมั้ง
เป้ อัน ปีนี้มันจะปีกันแล้วนะเก็บขวมาแล้วครับ ลังจะออกไป
เป็นทริปที่สนุกมากครับ
ตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้วนี่
เฮ้ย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 
เมาวะ เมา
Where you come from? Where you come from?
ครับ
Canada. เมาอ่ะน็อต เมามากเมา เมามากโอ
เมามากมาก้
ยเขาเอาลงไปขายใน YouTube เลยเขา เสียซื้อกุ้งกวด
วันนี้ได้ปลากี่ตัวครับ
ก็เต้าที่หันนะครับไอ้ไอ้มาพอในเฮียผมกะ
ไหน
หอยล้วนๆครับ นอนคืนกับแห่มันได้แต่อันนะครับ เบิ่งในผลจะสูบสูบเม้นเม้นสัน
วันบก
วันบก นี่วันบก
For you, for you.
เสีย
No.
Your shot, your shot.
วันบก
For you, for you, for you.
อ่ะ
for you สัน for ตากล้อง
เฮ้ย
for ฮารุกินแล้วก็ซุ่มบะ
อร่อยอร่อย
กูบอกเนี่ยมันใหญ่กับมัน เป็นไงอัน ผมคืนมาแล้ว
สุดยอด
ผมคืน
สุดยอด
จวด
นี่ หวานเจี๊ยบ ไหนพี่ขอดูกำตะคืนในนักนอนขนาดไหน
นักขนาดนะ
โอ้โห สุดยอดสุดยอด
เอาหนกเก็บฟิกบานครับ รักษาความสะอาดของ การวัดจอมเบ็ดครับ
นี่ตัวอย่างที่ดีครับผม นี่ก็แหมควันบ่เสียงเด้อ ครับผมตอนนี้เราก็ จะกลับกันแล้วนะครับเรือขึ้นมาหมดแล้ว นะครับทุกลำ นะครับเหลือแต่โปรเตนยังอยู่ในอ่างอยู่ แต่เราจะกลับกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ ฝรั่งกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
สบาย
What feel today ไอ้ Fishing สบายมาก
สบายมาก
นี่ จวดลูกเดียว
อืม
นี่เลยอีกคันนึงนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รถรับการไว้แล้วปัด
ฟอร์เจอร์แรงทุกที่
วัดแรนเจอร์เร็วแรง
มา <laughs> ป่ะ
เออรถเก๋งยังแรงกว่าอีกเว้ย
<laughs> กลับก่อนครับแล้วเจอกันทริปหน้า